สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขคันนี้นะครับ คันนี้มีอาการเข้าเกียร์ยากเข้าเกียร์กระตุกนะครับ เวลาที่ขี่ๆไปแล้วก็ผ่อนคันเร่งเนี่ยมันจะผ่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่ารอบมันสูงอยู่นะครับ ของคันนี้เครื่องไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เราเช็คแล้วเครื่องไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าสาเหตุเกิดจากสายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งมันฝืดนะครับ พอสายคันเร่งมันฝืดปุ๊บเวลาที่เราผ่อนปุ๊บเนี่ยเครื่องมันไม่ รอบมันไม่ยอมเบานะครับ รอบมันสูงอยู่ มันก็เลยทำให้เข้าเกียร์ยากเข้าเกียร์กระตุกนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ทำการเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับนี่สายคันเร่งอยู่นี้นะครับ เราก็ซื้อมาแล้วนะครับ เวลาที่เราประกอบประกับคันเร่งตัวนี้นะครับ เรา ไม่ต้องทาจาระบีนะครับจาระบีห้ามทาเด็ดขาดนะครับ เราจะใส่น้ำมันเครื่องได้นะครับ หยอดได้นิดๆหน่อยๆนะครับ หยอดให้มันได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ต้องทาจาระบีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทาจาระบีปุ๊บเนี่ยช่วงแรกมันจะลื่นดีนะครับ แต่พอใช้ไปสักพักนึงจาระบีมันแห้งนะครับ มันจะทำให้ คันเร่งเราฝืดนะครับ ห้ามทาจาระบีเด็ดขาดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเนี่ยก็หยอดได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ต้องใส่เยอะเกิน ใส่เยอะเกินเดี๋ยวฝุ่นจับทำให้คันเร่งฝืดอีกนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู